สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ พอจะมากินมิมนะคะ พ่อตีมิมมา ได้ลังหนึ่งนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่หัวน้ำเยอะมากเลยนี่ เดี๋ยววันนี้จะมากินกันให้ดูนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ รับรองหวานฉ่ำอร่อยเหาะ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน นี่กินมาลงไปเลย แล้วก็กินคู่กันเลยนะคะ จะบอกว่าอร่อยฟินเวอร์ เอาน้ำใส่เข้าไป นี่ ฉ่ำๆเลยค่ะ ฉ่ำๆ นี่ อร่อยมากเลยค่ะ ตัวอ่อนสดๆนะคะ กับน้ำมิ้มค่ะ อร่อย
มิม ตัดเป็นก้อนลูกเต๋านะครับผมมิมที่ได้มาเมื่อวานกับเจ้ามิวนะครับ สวยเลยสี เห็นน้ำอ่ะเนอะ อันนี้หญิงพลอยหั่นไว้นะครับ เมื่อกี้แกกินไปอันนึงเป็นไงบ้างหนูรสชาติอ่ะ
อร่อยจ้ะ
อร่อยแน่นะ
อร่อยมาก
<laughs> เนี่ยเวลาหนูหั่นหนูใส่นี่เลยลูก อันนี้คือน้ำมิมเนาะนี่นะครับ เห็นความฉ่ำของมันไหม ผมจะใส่ตู้เย็นไว้ตลอดนะครับผมเพราะว่าให้มันสดอยู่ตลอด อย่างเงี้ยเราก็กินกับตัวอ่อนได้นะครับ คุณค่าดีเหมือนกันหมดนะครับผมแต่ไม่ใช่กินวันนี้ล่อซัดซะหมดเลย <laughs> ร้อนนะครับ มือสั่นหน่อยนึง เพื่อนๆน้องๆเห็นอันนี้ไหม
ขี้ง้วน เกสร
เกสรแต่บางที่เขาเรียกขี้ง้วนเนี่ย กินได้ข้างหลังนี่สวยหมดเลย เนี่ยเกสรครับผม
อร่อยมาก
จริงเลย
จริง มีประโยชน์
<laughs>
<laughs>
บางที <coughs> ปกติกินไหมน้องพลอย
กินจ้ะ ปกติกินแต่น้ำไม่กินลัง
แล้วเป็นกินลังเป็นไงบ้างวันนี้ไปกินเกสรมั้ง
กินลังสด กิน
ออกเปรี้ยวป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ก็เฟื่อนๆนิดนึงจ้ะ
แสดงว่าหนูไป
โดน
กินเกสรนะครับบางทีเนี่ยไอ้ตรงเกสรเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับผมที่น้องพลอยกินเมื่อกี้เนาะ
เกสร
คงกินติดอันนี้ไปอะเมื่อกี้นะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับเป็นเกสรกินดีมีประโยชน์นะครับ ผู้สูงอายุนี่โอเคเลยนะครับตัวนี้มันมีสารอาหารหลายอย่างเนาะ ที่ติดอยู่ตรงคอนกิ่งของมิ้มนะครับ ถ้าใครหาผึ้งหลวงไม่ได้นะครับผมพูดถึงนะเนาะไปเจอมิ้มอ่ะท่านเอาไปเหอะเนี่ยอย่างเงี้ย มันมีน้ำนะครับผมมีน้ำแล้วก็มีเกสรนะครับครบครันเลยแล้วก็ รังอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ารังแก่ๆผมไม่ตัดมาด้วยเพื่อนๆ
อร่อยนะคะ ทุกคนจะบอกว่ามิ้มนะคะราดเข้าไปที่รังมันนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก แต่เมื่อกี้อาจจะไปกัดโดน <laughs> เกสรมันก็เลยจะรสชาติแบบเฝื่อนๆนิดนึงนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยเหาะเลยจ้า
ผมไม่
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่ได้กินแบบว่ารังแบบสดๆทุกทีจะปิ้งนะคะรังสดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนหวานยิ่งโดนกับน้ำมิ้มนี่หวานมาก แก้เลี่ยนได้ดีเลยค่ะทุกคน ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เพจหญิงพลอยนะคะ ถ้าใครสนใจหมวกตีผึ้งนะคะ ลูกทอยก็ทักข้อความสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย